ก็จะว่าแม่บอกลูกว่าแม่สิจำไปจนตายเลยล่ะ มันเฮ็ดได้จังได๋ ยำโรงทานมื้อนี้ของแม่ตุ๊ก นางเอกกับพระเอกอยู่นี่ละจ้า สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำยำ ถ้าผู้ใดบ่คักใจใช้น้ำปลาร้าขวดนี้นำก็ได้จ้า เข้มข้นมากหมู่เจ้า นัวหอมจ้ะ นี่เมืองหลากหลายเลยหมู่เจ้า แม่ก็ไปเหมาแมคโครมาเด้อ มื้อนี้ตั้งคันรถหนึ่งพุ้นนะจ้ะ บัดนี้ก็สิยำให้อันพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะ มาสร้างเฮือนให้แม่ตุ๊กนี่ล่ะ ก็สิยำสู่เพิ่นกินเด้อจ้า บัดนี้ลงมือยำให้เพิ่นก่อน เพิ่นสิถ่าโดนเด้อหมู่เจ้า มาพิสูจน์ว่าน้ำยำเพิ่นแซ่บอีหลีบ่ แต่ข่อยก็ยังบ่เชื่อเด้ เดี๋ยวแม่ขอชิมเพียวๆ ก่อน แม่ไม่เชื่อว่าน้ำยำมาเป๊ะนะ สมคำเพิ่นเว้าบ่จ้ะ เพิ่นย้องคักดังคักเด้ ในฟีดเพิ่นน่ะนะ แม่ซิมซ้อนหนึ่งเลยล่ะ ปาด หมู่เจ้า ถ้าผู้ใดบ่กินเปรี้ยว คือรสชาติแบบปานว่าวางไว้เลยค่ะ อร่อยมากเลยหมู่เจ้า เพียงแต่ไผมักเผ็ดมาเติมเผ็ดเอาเนาะจ้ะ แต่ความเปรี้ยวนี่กลมกล่อมพอดีเลย ถืกปากคักเด้อหมู่เจ้า โอ้ สมคำเพิ่นลืออีหลีเนาะ เพิ่นกุ้งสดกุ้งดิบนี่ล่ะจ้ะ ปนกันเลย ยำให้พ่อเพิ่นก่อนเด้อหมู่เจ้า ให้ซุมหมู่เพิ่นนั่นล่ะ เอา อยากหยังก็ใส่ไปเด้อจ้า มีหลากหลายมื้อนี้ กุ้งหมึก หมู่เจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังหลาย บ่ต้องไปเครียดเด้อค่ะ ข่อยผู้หนึ่งละ ยำนี่ข่อย โอ้ย บ่ถืกใจจักเทื่อ เฮ็ดก็บ่เคยแบบถูกใจถูกปากผู้ใดดอก ยำให้ลูกให้ผัวกินนี่ บ่ต้องเว้าถึงเลยหมู่เจ้า เพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นบ่แซ่บ ผู้ใดบ่เป็นนี่ กูนี่ขวดเดียว จบ ง่ายคักหมู่เจ้า รสชาติถืกปาก ผัวฮักผัวหลงพุ้นละขวดเนี่ย แซ่บหลาย สิบอกให้แหม ลูกก็ยังฮักยังหลงเนาะ พุ้นเอาใส่หลายๆ เด้อจ้ะ บ่มีการเค็มเด้อ น้ำยำเพิ่นหมู่เจ้า พอดีเป๊ะ พุ้นน่ะหมู่เจ้า เข้มข้นมากเลย ถึงใส่หลายก็บ่มีการเค็มเด้อจ้ะ จั่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นคือเฮ็ดได้มาพอดีเนาะ มึงดูหมู่เจ้าพุ้นนะคะ ฉ่ำมากเลย แล้วก็หอมนำ เปิดร้านยำก็เปิดได้เลยจ้า มีขวดนี่ขวดเดียว ล่ำซำของพิมรี่พายนี่แหละจ้า โอ้ย มาเป๊ะเลย พอดีเลย รสชาติเพิ่นบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย บ่ต้องเครียด หมู่เจ้าให้สังเกตเด้อค่ะ น้ำยำเพิ่นนี่ ความเข้มข้น ความหนืด มันสิเคลือบไปกับกุ้งกับปลาหมึกเฮาเลยค่ะ สิบ่แยกไผแยกมันเด้อ เพิ่นสิให้ความละมุนแล้วกัน นี่หมู่เจ้า สิเคลือบไปนำชิ้นผักชิ้นเฮาเลย แล้วความอร่อยก็สิอยู่หั่นล่ะค่ะ สิใส่บักนาวไปข้างๆ เพื่อผู้ใดเพิ่นมักกินเปรี้ยวเด้อค่ะเด้อ แล้วน้ำยำสูตรนี่เด้อค่ะ บ่แม่นเทออกมาแล้วน้ำไหลโจเด้อเจ้า เทออกมานี่ไหลแบบคล้ายๆ ความหนืดความเข้มข้นของเขาอะค่ะ ดีมากเจ้า เอาเสิร์ฟก่อนเด้อ เดี๋ยวก็ต้องไปตวงน้ำหวาน 3 ช้อน บักนาว 2 ช้อนเลยค่ะ ต้องเลย